เปิดปมร้าวฉานออมสุชาโดนอดีตผู้จัดการส่วนตัวและหุ้นส่วนร้องโดนฮุบกิจการหลอกให้ขายหุ้น The Keypoint News จะสรุปให้ฟังค่ะ พริมนักธุรกิจและศสาอดีตผู้จัดการส่วนตัวของออมสุชาได้ร้องเรียนผ่านรายการโหนกระแสว่าโดนออมฮุบกิจการศสาและพริมรู้จักกันมากว่า ยี่สิบ ปีและพริมเคยทำธุรกิจมาก่อนศสาจึงชวนพริมสร้างแบรนด์ใหม่กับตนและออมสุชาตอนแรกพริมปฏิเสธเพราะเคยทำธุรกิจกับดาราแล้วมีปัญหาแต่ศสาก็การันตีว่าออมจะไม่มีปัญหาสุดท้ายพริมยอมทำธุรกิจด้วยแต่มีเงื่อนไขว่าจะต้องเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ซึ่งตอนนั้นทั้งศสาและออมก็ตกลงด้วยวาจาซึ่งพริมเคยขอให้เซ็นสัญญาแต่ออมไม่ยอมเซ็นพริมหยุดทำธุรกิจเดิมของตนและหันมาทำธุรกิจใหม่เต็มตัวเกือบหนึ่งปีแต่หลังจากเปิดตัวสินค้าแล้วออมกลับขอหุ้นจำนวนเท่ากันกับพริมซึ่งพริมก็ต้องยอมรับข้อเสนอสุดท้ายตกลงแบ่งหุ้นกันที่พริม สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ออม สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และศสา สี่เปอร์เซ็นต์ ต้นปีที่ผ่านมาออมติดต่อศสาเพราะพบว่าเอกสารที่ใช้ติดต่อเช็ควัตถุดิบที่เกาหลีเป็นหัวกระดาษของบริษัทเดิมของพริมซึ่งศสาก็จะเคลียร์ให้แต่ออมห้ามไม่ให้เธอบอกเรื่องนี้กับพริมต่อมาไม่นานออมชวนศสาไปกินข้าวที่บ้านกับครอบครัวของเธอและเล่าปัญหาของบริษัทออมบอกว่าพริมบริหารงานได้ไม่ดีและกำลังจะทำบริษัทพังและพริมใช้เงินบริษัทโดยมิชอบรวมถึงบริษัทกำลังขาดทุนจากนั้นก็หว่านล้อมให้เธอขายหุ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ของเธอซึ่งตอนแรกเธอปฏิเสธและขอดูผลประกอบการแต่ออมบอกว่าไม่รู้ทั้งที่เธอสามารถเข้าถึงข้อมูลนั้นได้ตลอดเวลาแต่สุดท้ายด้วยความกลัวว่าธุรกิจจะขาดทุนเธอจึงยอมขายหุ้นให้ออมในราคา สองล้านห้าแสน บาทและมีสัญญารักษาความลับหากละเมิดจะโดนปรับ ห้าแสน บาทซึ่งมีการอัดวิดีโอตอนมอบเงินค่าหุ้นด้วยซึ่งศสามาทราบหลังจากการขายหุ้นให้ออมแล้วว่าข้อมูลบริษัททั้งหมดไม่เป็นความจริงออมซึ่งตอนนี้ถือหุ้นอยู่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ และกลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ได้แบ่งหุ้นให้กับครอบครัวและญาติหลายคนและปลดพริมออกจากกรรมการบริษัทและตั้งครอบครัวและญาติมาเป็นกรรมการแทนอีกทั้งยังลดจำนวนหุ้นตัวเองลงและให้กรรมการคนอื่นโหวตตนเองให้เป็นพรีเซนเตอร์โดยมีค่าตัว เก้าล้านห้าแสน บาทซึ่งมากกว่าเงินของบริษัทส่วนพริมถูกตัดสิทธิ์จากการเข้าถึงของข้อมูลบริษัททุกช่องทางและไม่ได้รับเงินเดือนและเงินปันผลอีกเลยแม้เธอจะยังมีหุ้นอยู่ด้านศสาหลังทราบความจริงจึงขอซื้อหุ้นคืนจากออมแต่กลับถูกฟ้องว่าละเมิดสัญญาความลับและทำให้ถือครองหุ้นอย่างไม่สงบสุขเพราะศสายังไม่ได้เซ็นตราสารการโอนหุ้นและศสาก็ฟ้องกลับออมข้อหาซื้อหุ้นโดยฉ้อฉลและปกปิดข้อมูลส่วนพริมก็ถูกออมฟ้องเช่นกันในข้อหาทำธุรกิจแข่งขันกับแบรนด์ของตนซึ่งพริมก็ชี้แจงว่าไม่เป็นความจริงส่วนพริมก็ฟ้องออมที่นำหุ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ที่ได้จากศสามาใช้ลงมติกรรมการโดยยังไม่ได้ข้อสรุปว่าเป็นการได้หุ้นมาโดยชอบหรือไม่ซึ่งออมได้ขอเสนอซื้อหุ้น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของพริมเป็นเงิน สิบ ล้านบาทแต่หากพริมต้องการซื้อหุ้นของออม ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ จะต้องจ่ายเงินถึง สามสิบสองล้านห้าแสน บาทอย่างไรก็ตามแอมพิธานแฟนของออมได้โฟนอินและชี้แจงว่าแม้ว่าออมจะสามารถเข้าถึงข้อมูลของบัญชีบริษัทแต่ข้อมูลก็ต้องมาบวกยอดเองและไม่ได้ทำบัญชีทุกเดือนส่วนค่าพรีเซนเตอร์นั้นแค่อนุมัติว่าออมทำงานแต่ไม่ได้มีการจ่ายจริงพรุ่งนี้ออมสุชาจะมาเปิดใจในโหนกระแสเช่นกันอย่าลืมติดตาม The Keypoint News สรุปให้ฟังพรุ่งนี้นะคะ